สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่มาแจ้งกิจกรรมค่ะ กิจกรรมเกี่ยวกับแป้งโดนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจแป้งโด มาร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะจ๊ะ กิจกรรมนี้กิจกรรมชื่อว่า รีบส่งรีบส่ง รีบส่งรีบส่งหมายถึงว่า น้องคนไหนนะคะ ยังไม่เคยส่งพัสดุให้พี่ หรือยังไม่เคยแบบกดไลค์เพจพี่เลย นะคะพี่ให้โอกาสเนาะ กดไลค์เพจพี่หรือส่งพัสดุมา น้องๆก็จะได้รับแป้งโดไป1ชุดเลยจ้า น้องคนไหนส่งคนแรกนะจ๊ะก็จะได้เซตทำอาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะ2เซตสกุชชี่อะไรนะ แพนด้าบันใช่ปะที่มันเป็นแพนด้าน่าจะใช่เนาะ ได้ไปเลยอีก2อันสโลมากด้วยนะจ๊ะ อย่างที่น้องๆเคยมีกันนะคะ รางวัลที่2เป็นผู้ส่งพัสดุที่2นะจ๊ะ ที่จะได้นั่นเอง พัสดุที่2ได้แป้งโด2กระปุกนะจ๊ะ ได้เซตทำอาหารญี่ปุ่น1นะจ๊ะ ส่วนวันที่3ได้แป้งโดไป3กระปุกนั่นเอง นะจ๊ะ ส่วนผู้กดไลค์เพจพี่ก็จะสุ่มเป็น สุ่มที่ได้รางวัล พวกแป้งโดนะจ๊ะ ไลค์เพจก็จะเป็น ตอนนี้เพจพี่790 บาทแล้วเนาะ เป็นเพจชื่อว่า Sweety Mood Ceco นะจ๊ะ ไปกดไลค์กันได้ ก็ ให้น้องๆไปกดนะจ๊ะ แล้วพี่ก็จะสุ่มเอา สุ่มก็แบบว่า น้องคนไหน ได้ที่คนสุดท้ายก็พี่จะเอาคนสุดท้ายมาก่อนนะ ของวันของทุกๆวันแล้วมาสุ่ม นั่นเอง นะจ๊ะ ส่วนคนที่ส่งพัสดุรางวัลก็ตามที่พี่บอกไปเลยนะ จากพัสดุนี้ได้ทุกคนนะจ๊ะ ไม่มีการส่ง ไม่มีการสุ่มนะจ๊ะ พัสดุพี่จะส่งกลับไปทันที ถ้าของรางวัลพอใจเท่ากับ ถ้ารางวัลพอใจเนาะ บางคนอะ พี่บอกให้เลยนะ เขาเอาสมุดแบบ อันเก่าๆมาให้พี่อะสมุดที่ใช้แล้ว 5-6 หน้าเลยอะเอามาให้พี่นะจ๊ะ แล้ววันนั้นอะเป็นวันร่วมกิจกรรมด้วย ใช่ ส่งมาให้พี่พี่ก็ไม่พอใจเลยอะแบบไม่ส่งกลับด้วย ของพวกเนี้ยมันไร้ค่ามาก อยากบอกเลยอะ แล้วส่งมาให้พี่ได้ยังไง แบบเนี้ย ก็จะแม่เรื่องออกแก้ด้วย ออกห้าอะไรนะเขาเรียกว่าไง ข้อแก้ตัวใช่ไหมว่า พ่อหนูส่งหยิบอันผิดไปค่ะ แบบเนี้ยมันไม่ใช่นะคะน้อง นะจ๊ะพี่มาเตือนแค่นี้น้องอย่าส่งของเก่าให้พี่นะ น้องคนนั้นส่งของเยอะมากมีของที่เพิ่งซื้อมาใหม่ก็มีแค่ โชโก้คิดอะค่ะ เนาะ50 บาทแบบเนี้ยแล้วน้องเขามาแลกกับ ของกี่บาทรู้ไหม250 2 อันก็เป็นประมาณเท่าไหร่วะ แป๊บนะคิดก่อน600มานี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ5 ลด 1 4 500น้องเข้ามาแลกอะของ500อะ50 บาทแลก500ไม่ใช่มั้งคะน้อง เนาะ ที่เหลือเป็นสกุชชี่ก็มีตำหนิ ส่งมาอันเดียวนะจ๊ะสกุชชี่มีตำหนิมาก ที่พี่ท้ายดูอะค่ะวัฟเฟิล ตอนที่ว่าเป็นสกุชชี่ตอนแช่เย็นนะคะนั่นแหละสกุชชี่เขาเดี๋ยวพี่จะมารีวิวสกุชชี่เขาที่มีรอยตำหนิให้ดูเนาะ ส่วนกิจกรรมนะคะอย่าลืมนะคะส่งพัสดุมา บ้านเลขที่5 ซอย 6นะคะรถไทยถนนพิทักษ์ชาตินะจ๊ะ ถ้าใครฟังรู้เรื่องเข้าเฟซพี่มันเลย ชื่อว่าพีทนะคะพอพานสระอีชอช้างชอช้างชอช้างแล้วก็ตัวแหละฟันหนูชอช้างชอช้างนะจ๊ะ